สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก้าวมาสู่ EP ที่8แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูไม้สเก็ปพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เราเรียกว่าไม้กันน้ํานะครับไม่ใช่ทนชื้นนะครับกันน้ํานะครับใช้คําว่ากันน้ําได้เลยนะครับส่วนคุณสมบัติจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับครับสําหรับไม้กันน้ําตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เป็นสเปคที่ใช้สําหรับงานทะเลได้เลยนะครับงานทำเรือหรืองานที่จะต้องอยู่ในทะเลนะครับแล้วก็ในส่วนของงานบิวอินสามารถนะครับนำไปประยุกต์ใช้ในส่วนของงานที่ต้องโดนน้ําตลอดเวลานะครับเช่นห้องน้ําห้องครัวหรือห้องซาวน่านะครับไม้กันน้ําตัวนี้โอ้โหที่สําคัญมีมกอก และยังมีการรับ,รบประกัน7ปีเลยนะครับไม่มีลอกไม่ร่อนนะครับความหนาจริงตัวนี้อยู่ที่5มิลน,นะครับซึ่งเต,ต็มสเปคเลยเต็มมิล5มิลเลยนะครับไม้ที่นำมาผลิตนะครับตัวนี้จะเป็นไม้ยางแท้จากพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นไส้หน้าหลังเป็นงานไม้ยางทั้งทุกชิ้นนะครับและใช้กาว พิเศษเลยนะครับเป็นกาวฟีนอนนะครับในการอัดไม้แผ่นนี้ขึ้นมานะครับจึงทําให้มีความกันน้ําได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าในเรื่องของการกันน้ําแล้วไม้ตัวนี้หาตัวอื่นจะมาทดแทนได้ยากนะครับไม่งั้นอาจจะต้องเป็นไม้จริงไปเลยครับลูกค้าเป็นไงกันบ้างครับตัวกันน้ําที่เราไปดูสเปคมันพิเศษสุดๆกันเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ อีพีถัดไปนะครับเราจะพาลูกค้าไปดูตัวไหนเดี๋ยวยังไงต้องติดตามกันนะครับอย่าพึ่งไปไหนนะครับอีพีหน้าเราพบกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ